ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home Survive อีกแล้ว เออใช่ค่ะ ช่วงช่วงนี้คือแบบเบื่อไอเดนค่ะ เลยต้องหาอะไรเล่น แล้วในวันนี้เนี่ยคิวกลับมาพร้อมกับ skin HYP WYNN ของน้องนิภา แล้วไม่ใช่ HYP WYNN เซตเก่านะคะ อันนี้คือเซตใหม่จาก HYP WYNN เลยนะ น่ารักมาก เหมือนจะใส่ไปออกวิ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแก เหมาะสำหรับการใส่แล้ววิ่งจุกในนิวรณ์มาก
แหมพี่เด๋อก็พูดเวอร์ไป
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู skin HYP WYNN ของน้องนิภาใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะเฟี้ยวขนาดไหน let's go
เตาไปเลย เตาเตาไปเลยไปเลย เตาไปเลย เตาเตาไปเลยไปเลยเอาไปเลย
ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แต่จะว่าไปเพื่อนเพื่อนยูริ นี่บัก accessory ผีมาใช้เลยเนี่ยเราอะ
ฮาโนเนชินเนโดเรมอนคิมิโนโตะมิซูบิชิซัมซุงพานาโซนิก
เฮ้ยเดี๋ยวซัมซุงนี่ไม่ใช่ของเกาหลีเหรอ
มึงก็อย่าไปบอกเขาแม่นิพา
อ่ะ อุ๊ย ไทยบ้านเดียวกันเฉย โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map หนองน้ำ โอ้โห ไม่ได้เจอด่านนี้ในโซโล่นานแล้วนะเนี่ย เอาล่ะ เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยก็ทำเหมือนทุกทีนะคะทุกคน นั่นก็คือการเปิดประตู เปิดให้หมด โอเค บ้านนู้นมีคนเปิดแล้ว งั้นเราก็มาเปิดกล่องทองเลยแล้วกัน ผีบางคนอ่ะเขาก็ชอบขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราต้องฟังดีๆนะว่ามีเสียงน้ำหรือเปล่า มีไหมแก ไม่มีเสียงจอมแจมนะ โอเคเลย งั้นก็เปิดกล่องอย่างสบายใจแห่ คือเอาจริงๆแล้วนะผีปกติมันก็ขึ้นตรงกลางอะไรค่ะ แต่คิวเคยเจอตรงนี้ไง แล้วโดนปาดฟรีหลายทีแล้วด้วย มันก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วเพื่อนก็เปิดกล่องทองตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวคิวไปหาที่วางตะปูอันนี้ดีกว่าค่ะ เอ เอาไปวางไว้แถวไหนดีนะ โอ๊ะ ผีตานี้เป็นเบล งั้นคิววางไว้ตรงนี้ดีกว่าว่ะ คิวว่ามันเห็นคิวแน่เมื่อกี้พุทธังบังตาทำมังบังบังเบล เบลไม่เห็นเราได้ไงวะ โอ้โคตรจะเซ็งเลยนึกว่าจะได้จูซะแล้ว เล่นนิพากับ skin HYP WYNN สุดเฟี้ยวเนี่ย ถ้าไม่ได้จูนี่คือมันผิดผีมากเลยนะแก โอเค จัดของเรียบร้อยแล้ว อ้าว เพื่อนกำลังสแปมของอยู่เลยเนี่ยเรากดมาเจอตี้สายสแปมของนี่หว่า ถือว่าดีนะคะ เพราะว่ามีของให้เล่นเนาะ งั้นเดี๋ยวเราก็ช่วยสแปมของแม่งด้วยเลยละกัน เดี๋ยวเปิดกล่องนี้เสร็จเนี่ยเราไปหาของทำพิธีต่อนะคะ อ้าว เพื่อนเซตพิธีข้างล่างไปแล้วแฮะ แล้วกล่องทองในบ้านโอ่งนี่คือหมดหรือยังวะ เพราะว่าด้านในคือยังไม่ได้ไปดูเลยอะ แต่ว่าขอกล่องแดงอีกสักกล่องแล้วกันนะ คือแกเห็นกล่องแดงไม่ได้จริงๆอะมันต้องเปิด นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกเผื่อเพื่อนได้ของจุกเอาล่ะไหนดูซิอ้าวได้ไม่ไหวเฉยเลย อุ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะแม่ โอ้ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ไม่น่ากดวางเลยอะไม่รู้ว่าเขาจะมาจูกันตรงนี้ไม่งั้นตีขัดให้เพื่อนแหละอ่าตะปูเดี๋ยวเราเอาไปไว้บ้านกลางนี้น่าจะมีอ้าวตรงนี้มีตะปูแล้วเหรอตะปูมันจะเยอะไปไหนเนี่ยแล้วธูปธูปอยู่ไหนงั้นคิวว่าตะปูดอกนี้คิวโยนไปที่ศาลาดีกว่ามาเพื่อนจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะเหมือนใต้ถุนน่าจะเหลือกล่องทองอยู่นะถ้าคิวจำไม่ผิดโอเคโยนลงไปมาเดี๋ยวเราไปเช็คกันดีกว่าว่ามีกล่องทองจริงหรือเปล่าใต้ถุนใต้ถุนมันต้องมีดิ เออโอเคมีจริงด้วยรอบนี้ต้องได้ธูปแล้วแหละแกถ้าเปิดกล่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ธูปนะฉันจะฉาบทีมงาน ไหนดูซิโอเคได้ธูป เกือบแล้วนะทีมงานเกือบโดนฉาบแล้วนะเอาล่ะเดี๋ยวเรารีบไปตั้งพิธีที่สองกันดีกว่านะคะทุกคนก่อนที่เพื่อนจะจิกหัวนะนะโมนะมวยซาทูซาทูหกเก้าขอปักธูปปักเทียนทำพิธีหน่อยนะคะแล้วก็ปักตะปูลงไป แล้วก็สวดก่อนเลยละกันได้ทำหน้าที่ของนิพาอย่างเต็มปริบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคนไม่ขาดตกบกพร่องตานี้ได้สวดเฉยเลยอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเพิ่งบอกเมื่อกี้เลยว่าได้สวดเฉยตอนนี้ได้จูงแล้วทุกคนสมดังใจปรารถนามันลงมาตามคิวต่อแน่คิดว่ามันเอาคิวตายแน่มันเจอนิพาของมันแล้ว อ้าวรูตรงนี้ไม่พังอีกเหรอเนี่ยโอ้โหประตูทุกอย่างอยู่ครบมีที่ให้เล่นอีกเพียบเลยนั่นไงตามมาแล้วอุตตาตรงนี้มีน้ำวิ่งเดี๋ยวอิบอิบไปก่อนนะนั่นไงตามจอตูดมาแล้วสวดกันไปเลยค่ะพี่ๆนิพาจุกอยู่ค่ะไม่ต้องห่วงนิพานะคะเอาค้าง โอ้ยอย่างที่คิวเคยบอกตั้งแต่คลิปพี่ฮาร์ดไปนะคะทุกคนว่าช่วงนี้คลิปมันจะกระตุกหน่อยนะขออภัยคิวก็ลบโปรแกรมอัดแล้วก็ลงใหม่แล้วมันก็กระตุกอยู่ดีอะคิวก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ้าวอะเดะเออเขาจะเอาพี่ปิ๊งต่อใช่ไหมเราจะได้ไปหาของทำพิธีเดี๋ยวคิวไปหากล่องเดี๋ยวกันก็พี่ปิ๊งอยู่ตรงนั้นพี่เบลไม่เอาพี่ปิ๊งแล้วทำไมต้องมาหาน้องนิพาด้วยเนี่ยอะปิดกันซีนไปหนึ่งเดินดักไหมเดินดักไหมโอเคพังเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลงตุ่มหนี เห็น skin สวยๆไม่ได้เลยนะพวกนี้แต่โชคดีนะที่เราใส่ skin นี้แล้วดีทุกคนแปะยันแปะยันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหยิบเป็นน้ำมนต์มาวะโอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยของใช้ก็ไม่ต้องเอามาวางใกล้กันขนาดนี้ก็ได้ โอ้ยจะหยิบอย่างหนึ่งมาใช้อย่างหนึ่งเฉยเลยนี่เนี่ยมาเอาอะไรตีแล้วก็เข้าตุ่มแบบหน้าด้านๆไปเลยละกันโอ้ยโอ้ตรงนี้มีน้ำวิ่งเหรอขอบคุณนะคะเฮ้ยแต่จะว่าไปไปโดดหลังบ้านดีกว่าว่ะอย่างนี้มีคนสวดหรือเปล่าออกค่ะออกลีกค่ะลีกอ้าวมีคนสวดอยู่แล้วปิดประตูก่อนเดี๋ยวเพื่อนออกไม่ทันอุ้ยพี่ปิงน้องขอโทษนะน้องจำเป็นต้องลากมาตรงนี้จริงๆเบลไล่สุดแต่ไม่หาจุดโดดมันเล่นยากอะพี่ตามต่อปะเนี่ยตามไหมตามแหละรู้เรื่องมันจะเอาฉันตายจริงมันตามมาอีกแล้วแต่ว่าตรงนั้นยังเหลือน้ำวิ่งอยู่ยังพอเล่นได้อยู่โอ้โหวิ่งไวมากแม่จ๋าโอ้ยพี่เบลวิ่งไวเกินไปหรือเปล่าไวเกินไปแล้วนะเนี่ยติดในตันขนาดนี้เนี่ยอดีตนักวิ่งหรือว่านักศึกษากันแน่คะพี่โอ้ยคอเข่ากูเลยจะเสื่อมต้องลงมาโดดอีกแล้วตามตามไหมรอบนี้ตามต่อไหมอ่ะอ่ะอ้าวมันมันดูเงียบๆว่ะเอาไม่ตามแล้วโอ้อะไรวะยังอยากจุกต่ออยู่เลยงั้นวางน้ำให้เพื่อนเล่นต่อแล้วกันนะแย่ว่ะวัยรุ่นนี่วอนเซ็งเลยต้องกลับมาสวดอีกแล้วหรอก็ได้ก็ได้เซาซีจังเอ้ามีเพื่อนโดดลงมาอ่ามีผีกดอาตามลงมาด้วยนั่นไงถือน้ำเราไปใช้แล้วเวลาใช้ของก็เผื่อแผ่เพื่อนบ้างนะคะทุกคนถ้าไม่ได้จุกแล้วอะวางไว้ให้เพื่อนเล่นต่อเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยน้องนิพาขอทำหน้าที่ของตัวสวดก่อนนะคะ โอมนะโมสาธุสาธุหกเก้าหกเก้าพิธีรีบๆเสร็จสักทีน้องนิพาอยากไปช่วยพี่ปิงแล้วเนี่ย Q E E โอเคเลยอ้าวสวัสดีค่ะพี่ติมพิธีมันจะเสร็จแล้วค่ะพี่ไม่ต้องมาช่วยน้องก็ได้เอาล่ะงั้นก็จุดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจุดพร้อมกันกับเพื่อนเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าโอ้โหดีว่ะรอบนี้คือเล่นเป็นกันทุกคนเลยนะเนี่ยดีเลยค่ะมาเจอตี้เป็นแบบนี้เวลาเล่นจะได้ไม่ต้องปวดหัวเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะฟาร์มของไปตีผีกันดีกว่าเอเหมือนเขาจะไล่กันอยู่ตรงกลางนั่นไงเพื่อนเข้าโอ่งมาฝั่งนี้แหละวิ่งไปก่อนเลยค่ะพี่ติมเดี๋ยวน้องนิพาไปช่วยน้องนิพาจะโอ้ได้ประคำสองมาด้วยของหวานละทีนี้เออตายแน่พี่เบลตายแน่เดี๋ยวโดนน้องนิพาเสยคอแน่พี่เอาเพื่อนแอบตู้เหรอทำอะไรเพื่อนหนูฮะทำอะไรเพื่อนนิพาอย่าทำเพื่อนนิพานะ
โอ้ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่เองทำพี่นั่นแหละนิพา
ใช่เหรอพี่เบลพี่เบลคิดไปเองก็เปล่า เอเขาไล่กันอยู่ตรงอานี่ไงอาลงมาตรงนี้นี่เองพี่เบลขารอน้องนิพาด้วยขอน้องนิพาใช้ไม่ไหวหน่อยอ้าวกดโล่ไปแล้วเหรอถ้ากดโล่ไปแล้วอย่างนี้ก็ขอฟาดหน่อยเลยละกันแล้วก็ฟาดอีกทีนึงเป็น chain combo เออมีของแค่นี้อ่ะเอาเพื่อนเก้าเก้าประตูตรงนี้ไว้ให้แล้วโอเคอ่าโอ้โหอาวุธครบมือกันเลยอุ้ยแล้วมันมีกล่องที่ยังไม่เปิดอีกไหมเนี่ยน้องนิพาอยากได้หมัดอะค่ะอ๋อเดินไปตรงไหนก็มีแต่กล่องแดงที่มันเปิดแล้วว่าเอาผีอยู่นี่ค่ะพี่ๆค่ะมาเลยค่ะรุมยำมาเลยค่ะนี่เนี่ยไม่โดนนี่เนี่ยไม่โดนโอ้น้ำมนต์ไม่ควรอยู่ในมือสตาร์เดอร์มีกี่อันก็หยอดไม่โดนไอ้บ้าเออนี่เนี่ยไม่โดนอีกก็ช่างมันเถอะ โอ้ยแกพี่เขาขยันเปิดกล่องกันจังเลยวะเปิดกันหมด map เลยเนี่ยโอ้กว่าจะเจอกล่องที่ยังไม่ได้เปิดจะขยันเปิดอะไรกันขนาดนั้นวะฟาร์มตามไม่ทันเลยแม่มีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สายสิญจน์กับน้ำมนต์ให้นิพาหรือเปล่าคะโอ้ไอชิบหายน้ำมนต์มาอีกแล้วประคำหรือไม้หวายสักอย่างนึงอะออกให้หน่อยไม่ได้หรอรอแป๊บนึงนะคะพี่ๆอุ้ยกล่องแดงกล่องแดงรีแล้วโอเคเลยอะพี่เบลทำไรอะทำไรพี่อยู่นี่ทำอะไรห้ามทำไร
Emotional damage.
พี่อยู่นี่นะเอาอะไรวะที่อย่างนี้เสือกแม่นจู่ๆก็แม่นขึ้นมาเฉยยังไงเนี่ยเขาจะเอาเราต่อหรือเปล่าเอาน้องต่อหรือเปล่าอ่าไม่เอางั้นก็เปิดกล่องต่อแบบหน้าด้านๆเขาไม่เห็นเราจริงหรอวะ พี่เบลไม่เห็นน้องจริงเหรอโอ้โหเดินผ่านกันไปเหมือนคนไม่รู้จักกันมาก่อนน้องได้ไม่ไหวแล้วเนี่ยกลับมาหาน้องนิพาก่อนน้องนิพาอยากฟาดพี่เบลกลับมาหาน้องนิพาแล้วอ้าวหายไปไหนแล้ววะเอ้า อ๋อกด R ไปหาเพื่อนอะโถเอ้ยถามว่าคิวรู้ได้ยังไงนะคะทุกคนเมื่อกี้มันมีรอยเลือดเวลาเบลกด R น่ะตกใจหมดเลยนึกว่ารอยประจำเดือนใครแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ยอัตตาเออะตกใจเปล่าอัตตาเอ มีโล่หรือยังพี่เบลมีโล่หรือยังอ้าวยังไม่ลั่นโล่ว่ะหรือว่าโล่ยังไม่มานะแต่ก็น่าจะใกล้แล้วแหละพี่ปิ๊งเรียกโล่ให้มันใช้โล่เลยพี่เออนั่นแหละอ้าวยังไม่กดอีกเหรอนี่ยังไม่กดโล่อีกเลยกดเถอะหนูอยากฟาดเต็มที่แล้วเนี่ยนั่นไงกดแล้วอ้าวสวยเลยตรงนี้มันเดจาวูป่ะเนี่ย เหมือนเราเคยอยู่ตรงนี้ดักตีมาก่อนดักตีมาก่อนเอ้ยเออเจ็บโดนฟาดเมื่อกี้ต่อ chain combo พลาดไปนิดเดียว เอาล่ะแล้วก็มางมกาชากล่องแดงต่อขอประคำเถอะ น้องจะไม่ไหวแล้วเอาประคำให้น้องนิพาหน่อยน้องนิพาอยากฟาดโอ้โหสายสิญจน์ เอามาทำไมเอามาผูกคอเพื่อนกูหรือไง แต่ไหนๆก็ออกแล้วก็พันไว้ก่อนเลยละกันเผื่อเพื่อนได้ใช้นะเอาไว้เรียกโล่นะทุกคนเรียบร้อยอ่ะสวัสดีครับพี่ยูริมาฟาดหนูทำไมเนี่ยอ้าวตรงนี้มีน้ำมนต์ด้วยงั้นก็เก็บมาก่อนนะแล้วก็สุ่มกาชาต่อเอ๊ะรอบนี้ได้อะไรนะแล้วจะว่าไปผีหายไปไหนแล้ววะเนี่ยเพื่อนไม่กด F เลย หายไปแล้วว่ะนี่อย่าบอกนะว่าพี่เบลหนีลงน้ำนะเอาเจอยาพอดีเลยพี่ปิงค่ะน้องนิพาเจอยาลงมาเอายาเร็วอุ้ยเมื่อกี้นึกว่าพี่ยูริเดินสวนกันเป็นเพื่อนเลยกู เฮ้ยพี่เขาเดินลงน้ำวะน่ะอ้าวพี่เบลหนีลงน้ำไปแล้ว ถ้าลงน้ำไปแล้วแบบนี้เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะใกล้ตายแล้วแหละเดี๋ยวถ้าเราจั่วได้ประคำสามเนี่ยคิวจะรีบลงไปแลกเลือดกับมันข้างล่างเลยคุ้มมันตายแน่นอนแต่ขอไปฟาร์มแป๊บนึงเอกล่องแดงข้างล่างมีตรงไหนไม่เปิดบ้างอ่าอันนี้ไงนี่ไงแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่เบลแวบๆอู้พี่เขาอยู่ข้างล่างจริงด้วยอ่ะอ่ะ mark ไว้ก่อนอ่ะเมื่อกี้ดูด stamina ขึ้นแสดงว่าพี่เขาแอบมองเราด้วยนะเนี่ยโอ้ยไอพี่ยูริตกใจหมดเลยเนี่ยฮะเฮ้ยประคำโอ้ยแล้วเป็นประคำสามด้วย
<laughs> Yeah, boy.
ทุกคนรีบลงมาเร็วตายแน่พี่เบลตายแน่ขอแค่กดโล่เท่านั้นแหละตายแน่สวัสดีนะคะพี่เบลเอายังอยู่ตรงนี้อยู่หรอหมาเป่าหมาเป่าเออสวยพี่ยูริกดดันมันเข้าไปให้มันเปิดโล่เอาให้มันเปิดโล่ยังไงยังไงหมาเป่ามาแล้วอย่างนี้เปิดไหมโอเคสวยเปิดโล่ไปแล้วหรอพี่เบลขาถ้าอย่างนั้นน้องนิพาขอต่อยคืนนะคะฟันมาต่อยกลับไม่โกงฟันมาต่อยกลับไม่โกงไม่โกงนี่แน่ขออีกหมัดน้องนิพาขออีกหมัดเออเรียบร้อยตายกลายเป็นผีพายไปเลย
โอ้ยทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ พี่เบลอุตส่าห์หนีลงมาในน้ำแล้วเชียวอ่า
อ้าวว่ายังไงเบล
อ้าวสวัสดีนะคะเจ๊พราย ช่วงนี้เบลขออยู่เป็นเพื่อนด้วยก่อนละกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับน้องนิพาใน skin HYP WYNN เซตใหม่นะคะหวังว่าทุกคนคงสนุกกันนะแต่ว่าตอนนี้คิวต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ